สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะในติดดาวค่ะ ติดดาวในครั้งนี้นะคะ เรามาเจอกันในเดือนแห่งความรัก ดังนั้นยามขอนำเอาสินค้าที่ประดับด้วยพลอยที่ใช้อัญมณีสีแดงเป็นตัวแทนแห่งความรักมาฝากแก่คุณผู้ชมกันนะคะ ถ้างั้นพาคุณผู้ชมไปชมสินค้าของเราดีกว่าค่ะเริ่มต้นด้วยชิ้นแรกชิ้นนี้เราใช้แหวนที่ใช้พลอยสีแดงที่เป็นที่รู้จักกันดี เป็นราชาของพลอยนั่นเอง หรือทับทิมธรรมชาติค่ะ มาพร้อมกับโกเมนนะคะที่ใช้น้ำหนักรวมถึง 2.17 กะรัตด้วยกัน หากคุณผู้ชมนะคะอยากสั่งจองแหวนวงนี้ โอ้โห ติดดาวครั้งนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ คุณผู้ชมรีบจองกันเข้ามาเลยกับรหัส 52851 ในราคาติดดาวรับไปเพียง 2,290 บาทเท่านั้นเอง จากปกติ 4,500 บาทค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมคะยังไม่จุใจนะคะ แยมขอเสิร์ฟอีกหนึ่งชิ้นงานนั่นก็คือ จี้ที่ประดับด้วยพลอยธรรมชาติทับทิมนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมและยังมีโกเมนประดับรวมเป็นน้ำหนัก 2.17 กะรัตเหมือนกันเลยค่ะ คุณผู้ชมสั่งจองจี้มาเลยนะคะกับรหัส 52852 เพราะครั้งนี้จะให้ราคาติดดาวเท่ากันกับแหวนเพียงราคา 2,290 บาทเท่านั้นเอง แถมสร้อยไปอีกฟรีๆนะคะ คุณผู้ชมคะเลือกกันไม่ถูกใช่ไหมล่ะคะ ทั้งแหวนก็สวยทั้งจี้ก็อยากได้ ถ้างั้นเรามาจองทั้ง2ชิ้นกันดีกว่าค่ะ เพราะติดดาวเราทำราคาเซ็ตมาด้วยเพียงเซ็ตละ 3,990 บาทเท่านั้น โอ้โห พิเศษขึ้นมาอีก เพราะว่าตกเพียงชิ้นละ 1,995 บาทเท่านั้นเอง ไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่คุณผู้ชมจะได้พลอยทับทิมธรรมชาติในราคาพันต้นๆนะคะ แยมขอเชียร์แบบว่าเป็นเซตเลยค่ะคุณผู้ชม มาดูกันอีกรอบดีกว่านะคะ ว่าคุณผู้ชมจะเลือกเป็นราคาไหนกันดี ไม่ว่าจะเป็นแหวนชิ้นเดียว 2,290 บาท หรือจี้พร้อมสร้อยก็ 2,290 บาท แต่ทั้งหมดนี้รวมกันไปเลยค่ะ คุ้มกว่ามากๆ เพราะ 3,990 บาทเท่านั้นเอง คุณผู้ชมคะอย่ารอช้านะคะ อยากเป็นเจ้าของรีบโทรมาเลยค่ะที่เบอร์ 021054093 นะคะ ไม่มีเหตุผลอะไรแล้วที่เราจะไม่จองสินค้าเซตนี้ เพราะเลือกใช้ทับทิมธรรมชาติมาฝากแก่คุณผู้ชมในราคาพิเศษค่ะ วันนี้นะคะต้องลาคุณผู้ชมแล้วค่ะ เพราะหมดเวลาของติดดาวแล้วจะไปโทรจองสินค้าเซตนี้บ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ